ดูคิ้วเนี่ยเราตีเส้นแล้วไม่เท่ากันตาบนไม่เท่ากัน ตาดำไม่เท่ากัน ตาล่างไม่เท่ากันใบหน้าสูงต่ำไม่เท่ากันนะ อันนี้ก็เลยเป็นเรื่องราวของ วันนี้เราเอ่อมาพูดกันเรื่องตานะเรื่อง เวลาเราพูดเรื่องตาเราจะนึกกันถึงแต่เรื่องตาสองชั้นจริงๆไม่ใช่นะ ผู้หญิงเนี่ยเวลาเราดูตาเนี่ย คำว่าตาเนี่ยมันองค์ประกอบมันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับมันมี บนข้างล่างและตรงกลางมันก็เลยเรียกว่าเรียกว่ารอบดวงตาถ้าทำตาบนมันก็เป็นขอบบนทำตาล่างมันก็เป็นตาล่าง ถ้าทำด้านข้างมันก็อาจจะเป็นล็อกคิ้วหรือ ล็อกหางตาแต่นี่ในเวลาเรามองตาเนี่ยมันต้องมองทั้งสองข้างซึ่งเราจะได้เห็นจาก ตัวอย่างคนไข้เวลามาปรึกษาที่ธีรพรเราจะ ดูรายละเอียดให้นะครับว่า หน้าตา ก่อนทำมีปัญหาอะไรอย่างรายนี้นะครับเนี่ย ดูคิ้วเนี่ยเราตีเส้นแล้วไม่เท่ากันตาบนไม่เท่ากัน ตาดำไม่เท่ากัน ตาล่างไม่เท่ากันใบหน้าสูงต่ำไม่เท่ากันนะ อันนี้ก็เลยเป็นเรื่องราวของการวิเคราะห์ใบหน้าหรือ facial analysis เพราะฉะนั้นก่อนจะทำตาเนี่ยต้องบอกคนไข้เขาหมดว่าเขามีอะไรคนไข้คนนี้ก็ปรากฏว่าตาสองข้างไม่เหมือนกันทุกอย่างเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นปัญหาเหล่านี้เราต้องบอกคนไข้และเราต้องแก้ให้เขาได้ด้วย การที่จะแก้ได้ก็ต้องพบ ศัลยแพทย์เฉพาะทางใบหน้าหรือ แพทย์เฉพาะทางใบหน้าร่วมกับจักษุแพทย์เพื่อมาแก้ปัญหากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงธีรพรเราก็จัดแพทย์คนหนึ่งทำตาสองชั้นอีกคนหนึ่งแก้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงอันนี้ก็เป็นภาพที่ ของคุณหนูที่ได้รับการแก้ไขแล้วนะครับก็จะเห็นว่า เหลือแต่คิ้วเรายังไม่ได้ทำซึ่ง ถ้าทำคิ้วอีกนิดหนึ่งให้เท่ากันเนี่ยทุกอย่างก็จะดีหมดนะ เพราะฉะนั้น เวลามาหาผู้เชี่ยวชาญเรื่องใบหน้าเราจะวิเคราะห์หน้าให้ตามสัดส่วนแล้วก็ตามองค์ประกอบองค์ประกอบบนใบหน้าเนี่ยมันก็จะมีรอบตารอบจมูกรอบปากแล้วก็รอบหน้า ทำตาบนก็จะคนหนึ่งตาล่างคนหนึ่งทำจมูกคนหนึ่งทำปากคนหนึ่งทำคางคนหนึ่งดึงหน้าคนหนึ่ง เราไม่ใช่คนเดียวทำทุกอย่างซึ่งจะเป็นเทคนิคเฉพาะของธีรพร ก็แผลจะเล็กนิดเดียวนะฮะ วันนี้ครบห้าวันตัดไหมละแต่งหน้าได้เลย การแก้ปัญหา กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงไม่จำเป็นต้องไปกรีดยาวแล้วนะครับเจาะรูเล็กๆก็แก้ได้นะขอบคุณครับ